ง โอ้ยเดน้อง หากลูกจนเล่าตาย ลูกหญิงชายได้บ่จึงย่อยองเรียกว่าภูมิ ละทรงพวกเขาจนว่ามุมหอดฟัง ถึงหลักชัย ละหมดทั้งกายใจนอนอกมอบเวียนขันขินมวลละละส่วนว่ามันลิกาลาหญิงโสภา ลูกลาเมีย ขอสัญญา นับตั้งแต่เริ่มหน้าที่ออกจากบ้านสิเที่ยวเยี่ยมอยู่บ่เศร้า ดาสิเลี้ยงแม่จนว่าเท่าบ่นึกว่าสั่งพาลาดอกละแม่ละขอทำดีจนสันนาสิยังหนีเรื่องความชั่ว ดาลาไปน้ำผัวแต่เพียงลาง ส่วนจิตใจอยู่น้ำเมียโอ้ยเดนอสิ่งที่เท่าสิ่งแก่โลกบ่ให้เดือดร้อนนั่นของต้อนดอกเครื่องเกียนละไหลนางดาวดอกดาวดินเบาแต่ปากบ่ทำตามดาละคนความงามบ่ไหลไปเสียรังอย่าใจน้อยดาละคอยดูไปสิจริงบ่ดาละโยมคนละฟังอย่าได้ปล่อยห้องมา ดาม ละถ้าลองดูถ้าฉันเป็นในภาพาให้เป็นหมากินขี้เป็นผีบ่มีซุ้ม ให้ขาดลุงขาดป่าคนเห็นหน้าอย่านำเถื่อม หลายมีทุกจากห้อยมือแสนโกดอานันตัง ละคันย้ำตายอย่าได้มีคนฟังให้ขาดเฮือนอาศัยโซนละ สาธุ เด้อ คำมันคำสัญญา ก่อนจากเมียละขอเวียลุงเพียงทอนอิง เองขั้นตอนใด ทางบ่อย แล้วลัน คนยาย
หอดโลกหอดเต้าหลายแม่ใหญ่
นินหวัง เด้อ
ลูกแม่ ผู้ละเป็นละเนื้อ ใจโลเต ละกายอละบันทองเราจิตอีแม่เอ้ยลูกเสด็จทั้งสองได้สั่งลาหัวใจตีละโยมแม่เอ๋ยว่าแม่ลูกที่ว่าลินละหูฟังพี่เอ๋ยกินบ่ พี่น้องเอ๋ยตั้งใจฟังตั้งหลายเถือเป็นความจริงขันอ้อยต่อยละขันความสมเป็นบ่มีละจันทีมา เกือบแม่ลมกามเทียไก่อ่อนแห้งหมดละยอมแม่เอ๋ยลดบ่ฟันเอ๋ยสิเป็นจริง ว่าสิเจอแนวนี้ละยืนดีดี โลกสิมาทีมละให้มาละดาเอ้ยคนขาดหมู
บ่ต้องห้องต้องให้ดอกแม
คนขาดปู
่ ผมบ่ลืมแม่ดอกแม่จะให้
ลูกทั้งสองเคยได้อยู่ละเป็นหมู่คำแรงลงในปากเว่าพองหาเขาว่าสุกีลาละเดิมแม่เอ๋ยบาดนี่เดิม เตมือสี่สี่ละบ่เห็นกีฬาบ่เห็นไอ้ลูกสาวไปลูกชายนี่แม่นี่มือทั้ง
อย่าให้แม่อย่าให้
น้ำตาน้องทั้งสองข้างละทั้งสองเปล่า
แม่ ผมไปผมก็บ่สบายใจเด้แม่
แม่เอ๋ยบ่เจ้าขันจากอาหาฟังว่าจะลูกแล้วมันเป็นแปลวละวังใจละแม่ บ่เชื่อเลยงามลูกแม่ไปมีสวงละป้าให้แม่นอน กันทุนทุกยามเมื่อเมียขันสองเจ้าละตกถึงเขาแม่จันเศร้าละนี่ละนอคนเฮา ยามเท่าโอ้ยแก่ ละหวังอาศัยลูกของแม่ละที่มาไก่เด้ จอยสิคอยทหารลูกเต้ามาดัลลนาว่าดี นอ
แหม แม่นผมไปแล้วก็บ่เล่าลืมป่าสิเที่ยวไปเที่ยวมาส่งอาหารประจำมือ
แม่คิดฮอด
อีแม่อย่าให้ติละแม่ผมไปมันก็บ่สบายใจได้แม่
บ่ให้จังได ย่ำสิไปเลยแม่ขึ้นฮอดแห้งลูกหลาลูกคำบ่ให้ก็บ่ได้ดอกลูกแม่เอ้ยจักไปสิเบิ่งจักไปสิแย่งแม่
อย่าให้ อีแม่อย่าให้ มันก็ยังว่าอย่าให้เด้อก็
แม่อยู่คนเดียวนี่ก็แม่จะเฮ็ดจังไดมันกลุ่มอกกลุ่มใจหลายลูกหลา
แต่ก็ตีตืมเนาะต่อ
มึงสิไปเฮ็ดหยังนี่ก็ได้ลูกหลา ไปแล้วก็อย่าลืมเด้อลูกหลา
บ่ลืมดอกแม่
บักทุเรียน
หมากอ่อนก็สิซื้อมาให้
บักทุเรียนนี่
บักทุเรียน
เออบักเงาะหมนั่นละ
มัน มันเหลือแต่บักหมี่บักทุเรียนมันเบิดมาแห้ง
ลูกหลาลูกคำเอ้ยไปดับแล้วไปได้ก็ให้ได้ได้ดับได้ดีให้แม่ได้เพิ่งผ้าอาศัยได้ลูกหลาลูกคำเด้อ
แม่ อีแม่
เมียนจริงเมียนกองซะลูกหลา
ขั้นมาผมไปแล้วอีแม่นับเลยแม่ เจ็ดมือโสรตะสีมหับอีแม่ไปอยู่นำ เฮือนหลังเก่าๆตัวนี้มุ่นนี่พอเห็นไว้
อืม นี่
ให้อีแม่นั่นสุมไพ่ถิ่มรถพาไปอยู่น้ำผมรถแม่
ว้ายมูลมั่งสังขยาแต่เก่าแต่แก่สิไปเผาไปเผาที่เม็ดอย่างลูกหลา
โอ
อันเก่ากระสร้างแม่สิอยู่จังสี่ได้ลูกหลาเฮือนงามๆเนี่ยแม่ไปอยู่บ่เป็นดอก
้ แม่ผมสิพาอีแม่ไปอยู่น้ำเศรษฐี
จ้า โอ้
อยากกินนี่ยังก็บ่ต้องไปซื้อมีตั้งแต่โทษสั่งโทษสั่งอีแม่สิอยู่สนุกสุขสำบาย
โอ้
แม่
โอ้ยบักคือดิ
ข้าแต่เว้าอยู่หัน
กิน
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาหับแล้วอีแม่ผมจะต้องไปได้แม่
โอ้เอาลูกหลาลูกคำให้เจ้าโชคดีลูกหลาลูกคำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับมันเลกาด้วยลูกหลา อีมันเลกามันไปแสเลยแล้วมันเมียนสิ่งเมียนของมันแล้วเลยตี โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย
เมียนละแม่เมียนละแม่แกกระสอบปุ๋ยอ้อมบ้านอยู่นี่ละแม่
โอ้เมียนแล้วบ่ เอาเอาเอาไปสลูกหลาลูกคำเอ้ยเมื่อใหญ่จันทิมาบอกสั่งและฝากฟังลูกของตนแล้ว ก็นั่งตารอคอยลูกจะมาเยี่ยมตามสัญญาก็มีในกาละครั้งนั้น ไปไวไวเลยแม่ใหญ่เอ้ย คอยเฮ็ดจังไดเลยคอยอยู่คนเดียวบักนี่หลายฝ่าลาปีแม่ใหญ่ ที่ลูกหนีจากไปนั่นบ่บ่มาเยี่ยมมายามดอกแม่ใหญ่เอ้ยคำมันสัญญามันก็เว้าแต่ปาก นี่ถึงฮอดยี่สิบปีแล้วลูกก็บ่มึงมาแย่ง เงินทองกองแก้วมันก็บ่ส่งมาให้ดอกแม่ใหญ่เอ้ยแต่เดือนแรกมันส่งมาให้ห้าสิบบาท จักจะเฮ็ดจังใดมันว่าจะส่งเดือนละห้าพันมันว่า โอ้ย คนบ่บ่ได้ผู้สูงอายุข่อยเลยตายแม่ใหญ่เอ้ยงบเอาเฮ้ยลุงเอาเอ้ย ข่อยบ่ยังคักๆละบักนี่แม่ใหญ่เอ้ยหลายฝ่าหลายปีแล้ว บ้านใดก็บ่มีตีโลกบ้านใดจะมีตีไพ่บ่ฮู้จักไปบ่ฮู้จักไปบ่ฮู้จักมาบ้าแม่ใหญ่เอ้ยจะแม่นหลายฝ่าหลายปีแล้วก็ข่อยก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าที่แล้ว มันบ่มาเยี่ยมมายามแม่ใหญ่ ข่อยคิดได้ที่บักนี้ ข่อยก็สิเมียนสิ่งเมียนของ ใส่กระตาหมาก แล้วก็สิไปเยี่ยมไปยามลูกมันสิจือได้หรือบ่จือบ่ได้ก็ตามแต่แม่ใหญ่เอ้ยจังใดก็เป็นลูกของเจ้าของ ก็สิเดินทางไปจังซี่ละเงินค่ารถก็บ่มีดอก ไทบ้านนี่ก็จะไม่กี่ที บาทเดียวก็ยังบ่ทันได้อยู่นี่ค่ารถก็บ่มี โอ้ย เสม็นกูอุกเสม็นกูอังจะไปทางใดมาทางใดได้รถก็บ่มีขี่ โอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมกูแล้วเนาะบักนี้เนาะ เน ลา ลามองดูเบยกันเบิกฟ้า ละหน้าเสียเจอมาขันสดใสละเมียกูไหลมา บางหน่วยปลาจันบอกเก่าจ้าละหันหน้ามาจ้าแม่ยายเท่า ละเฮาบ่มีโอ้ ยกันทั้งสวง เฮียน้องเอ๋ยดวงมโนโลดบ่กวงละมันตะละเถื่อว่าอ่างใน คิดบ่ออกบอกบ่ได้โลกผู้ใหญ่บ่มาหาละมาลาเลีกา ก็คือกันโลกบ่ทรมาเยี่ยมละหลายเดือนมาไม่ควายแท้ ละแม่ควายได้เอ้ยก็ควายเป่า เยอะแม่เอ้ยก็สิกินใส่ตองละก็หมดเสียงกระเป๋าได้ ละแม่นั่งคอยน้องและอายจนไก่จอยกันสู้พอมาละสมาวันใด ก็ยินมิตรคิดบ่ถึงที่เป็นได้ละใจเคยใส่กระมองทุละทุนหัวเอ้ย ลูกที่อยู่ หลวงสิวแน่บ่แม่ผมเกินเดือดร้อนละปั่นไฟจี้ว่าจุดเผา ละตั้งเดือนกายแล้วพวกเจ้าแม่ดังเจ้าได้คอยหาละยามมาสมาแม่ทุนทุกได้นั่งหอยสั้นจองละสองอาสามเดือนก็เลยเข้า ละนานนานไปโอ้ยได้ปีหนึ่งได้ ปีหนึ่ง แม่เลยคิดฉันบอกถึงว่าสิเป็นจังสี ละเต็มที่เยี่ยมไม่กี่ลม ฟ้าเอ้ยน้อจังว่าฟ้าห้องโป่ง ละบุญน้ำบ่ส่งเลยเงางอยละแม่ลาเสียควายก็ค่อยได้ไฟลูกไทยบ่มาเยี่ยม สมกับเมียมาขันไก่อมเหม็นสมไปก็ไล่กินละละมวนทวินลูกน้อยละผู้เป็นน้องก็ดังดี ละเกี่ยวเอ้ยน้อง เจ้าผู้เกี่ยวขึ้นไปเบิ่ง เมื่อทำเบียดทำทานอันใดนอบ่บอกกล่าวละสุลตาเจ้าสั่งมาบ่โอเอามันลิกาลูกแก้วลืมแม่เจ้าแล้ว ละบ่ขึ้นควงว่าเท่าเมื่อ เดี๋ยวนี้แม่สำกับบาลานั่งบ่เทียงจิตไหลลงใจบ่ตรงพะวง สำลูกว่าเบห้อง ลาละแม่ละนางของสำเนาของนำสางสิตังเอาเหตุเต็มวงละเดลตาพังพาดพังลงอันปากสร้างน้ำบ่ปูละละพระบุรณะละกะบ่สม ละโอ้ไปใส่กะบ่มมาจมความเก่าหลอกความเดิมละเอมาทวีความทุกข์โลดบ่มีกันทั้งแก่ละเนื้อไหลเด้พอปัญญาหินก้อนจิตฟันไหลจนเขียวลอละแนวเคยกินน้ำลูกอ่อนแต่ละคำแต่ละเมื่อละอีกแพ้ผ้าได้น้องถือละเดี๋ยว นี่กลับเบิดเตือคือกะสมขันงมหัวละกว่าแนวใดก็สูญมืดเครื่องกินก็สูญสิ้นละอาศัยกีฬาน้ำเงินไก่ละหัวที่เปิ้นเดินใจบางมือเปิ้นก็บด อีเมียอีกเสื้อผ้าอาภรณ์เงินคำมีเพิ่นก็ให้ละละพอได้ขีบปลาทัง คิดเลยบ่อาจยังสินอนดังบ่มีไหว ละยายสิไปทำดูลูกเคียงตั้งสองน้อยละละมัวฟังเอ้ยไปเสียไปน้ำคอย ละ เดือละตั้งไปหาลูกถูกทุกคนอยู่นี่ละสีละพร้อมแน่บ่นมละขันพวกเจ้าบ่ไปคงสีบ่พอสนเงินปริศนาละไป บ่ดนสินั้นมาสิพบกันเด้อท่าละลงจากศาลเตรียมของจอน้ำตาคออันแล้วอังลา คิดอัตโธอัตถังอาทางยังไกเดชยังงอลาสอน โอ เมื่อมาโน นั่นละนา ละว่าดี โอ เมื่อยายจันทิมากล่าวเสร็จแล้วก็เตรียมเอาเข้าของเท่าที่มีลงจากบ้านของตนไปบงให้จะไปใส่ลูกของตนก็มีในกาลครั้งนั้น
พี่น้องเอ้ยบัดนี้มาย้อนกล่าวถึงโสรตะผู้ที่เป็นลูกชายใหญ่ของแม่ใหญ่จันทิมา ในตอนนี้ตอนเสามายืนจ้องมองไปใส่บ่อสง่าย้อนกล่าวถึงโสรตะผู้มาสุขอยู่อย่างทางพี่อยู่สบายเทแล้วลืมหอดเกณฑ์หอดไข่ย่ายยาบ้านดาตนตนเคยไปมาแวะแม่เจ้าของเคยไปบาง อยู่ต่อมหาอาศัยนางผู้เป็นน้องคงสิไปเยี่ยมแม่ไปกะสิได้ของใส่ส่งถึงเดี๋ยวนี้มาอยู่เพึงบ้านหลังใหญ่เฮือนหลังสูงสิว่าลืมลุงอาเฟือนผงกระจำแล้วไผสิติกะตามแล้วไผสิติกะตามสร้างไผสิมากล่าวอ้างทางหูหน่อยข่อยบ่ฟังซะแล้วแต่กี้แต่ก่อนมาใหม่ๆก็คิดฮอดอีแม่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าสิไปเยี่ยมไปยามอีแม่อยู่ดอกแต่ก็ส่งเงินไปให้เราใส่อยู่ดอกเดือนเดียวเดือนหนึ่งเท่านั้นละใหญ่ ผู้ขากับไปที่แรกเงินส่งไปให้อีแม่ก็ได้เสื่องเมียได้ คันอีภาคนั้นหูนั่นอุ้ยมันยังแต่ผ้าพายังก็เป็นคักๆก็เลยขึ้นไหมขึ้นมาว่าโอ้ มาไปก็บ่เป็นหยังดอกที่อีแม่ก็มีเงินผู้สูงอายุอยู่ คนละครึ่งอีแม่ก็คือสิได้อยู่ดอกคิดได้ มันนี่ก็ว่าน้องสาวคงสิไปเยี่ยมแม่อยู่ดอกเพราะว่าบ้านน้องสาวนั้นอยู่ไกลผู้ขานั้นอยู่ไกลมาเป็นลูกเขยเพิ่นพี่น้องเอ้ยจะแม่นยาก คำก็บ่ได้ยืนคืนก็บ่ได้นอนเฮ็ดเวียกต่างพ่อเฒ่าต่างแม่เฒ่าเอาละจะได้กระสามสร้างละ ผู้ขาบ่ไปน้องสาวคงสิไปอยู่ดอกเมื่อโสรตาคิดได้ดังนั้นแล้วโสรตาก็อยู่ด้วยความสุขกายสำราญใจก็มีนาการะข้างนั้น
ละดูการวันคืน กัน